สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขนมนะครับ ร้าน Jigsaw Bakehouse นะครับ เป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตนะครับ ของร้าน Jigsaw Bakehouse อันนี้เพื่อนซื้อมาฝาก
อืม
ความพิเศษของมันก็คือ ลองแกะก่อน คือเราสามารถสลักตัวอักษรได้นะครับ ตามสั่งอะไรเงี้ย อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากก็เลยสลักเป็นชื่อผมให้ อันนี้แบบไอเดียดีมากเลยนะเผื่อเราอยากจะสลักให้คนที่ชอบอะไรเงี้ยนะ หรือว่าแบบสลักอะไรฮาๆเช่นแบบวันหมดอายุเป็นแบบอดีตอะไรเงี้ย แล้วก็ให้คนอื่นมันก็ฮาดี แต่ไม่รู้
อ๋อ
<laughs> จะดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาชิมกันนะว่าเป็นยังไงสตรอเบอรี่ cheese tart เคยปกติผมไม่ค่อยกินพวก cheese tart อะไรอย่างเงี้ยนะ เคยกินแต่รสสับปะรดอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือกลิ่นเนยมันชัดมาก หอมเนยแล้วก็ <coughs> หวานน้อยจะไม่หวานมากเท่าไหร่ ส่วนไส้ก็หอมสตรอเบอรี่มากเหมือนกันนะ